ค่ะ
บึงกาฬนี้เขาบอกว่ามีการจับมือเอ่อเรียกว่ากับทางด้านบอลิคำไซ
ค่ะ
นะครับในการที่จะพร้อมพัฒนาเมืองร่วมกันนั่นนะครับ
ก็คือชาวจังหวัดบึงกาฬกับคณะเนี่ยเดินทางไปที่นู่นเลยนะคะ
เออ ครับ มาติดตามเรื่องนี้นะครับ จังหวัดบึงกาฬครับนำคณะภาครัฐภาคเอกชนเดินทางเข้าเยี่ยมคารวะเจ้าแขวงแขวงบอลิคำคำไซนะครับสปป.ลาวนะครับเพื่อเชื่อมกระชับความสัมพันธ์นะครับนาย ชัยธวัฒน์เนียมสิรินะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับพร้อมคณะก็เดินทางไปเข้าเยี่ยมคารวะดร.กองแก้วชัยสงครามนะครับเจ้าแขวงแขวงบอลิคำไซนะครับสปป.ลาวนะครับณแขวงบอลิคำไซสปป.ลาวเพื่อเชื่อมกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสนี้นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็ได้เชิญเจ้าแขวงแขวงบอลิคำไซนะครับพร้อมคณะมาร่วมงานเฉลิมฉลองวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบห้าปีที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับนอกจากนี้ยังได้มีการพูดถึงการดำเนินงานโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬครับก็ได้พูดถึงความก้าวหน้านะครับในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ห้าบึงกาฬปากซันนะครับซึ่งขณะนี้จังหวัดบึงกาฬได้รับจัดสรรงบประมาณในด้านการสำรวจออกแบบและเวนคืนที่ดินเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานและได้เสนอให้มีการดำเนินการก่อสร้างสนามบินจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งเรื่องนี้คณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคมก็ได้เดินทางไปดูพื้นที่แล้วนะครับ
ค่ะในส่วนของแขวงบอลิคำไซก็ได้มีการเตรียมการก่อสร้างสะพานเช่นกันนะคะ โดยในขณะนี้มีการดำเนินการก่อสร้างสถานที่รองรับคลังสินค้า และระบบขนส่งในเรื่องของงบประมาณ ก็จะมีการเร่งดำเนินการให้สามารถก่อสร้างสะพานให้เร็วที่สุด เนื่องจากทั้งสองจังหวัดจะได้ประโยชน์อย่างมาก หากมีการก่อสร้างสะพานแห่งนี้นะคะ และที่สำคัญสปป.ลาวมีโครงการทำถนนไฮเวย์ด้วย จากนครหลวงเวียงจันทร์ไปยังนครวิงประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ ผ่านแขวงบอลิคำไซ นอกจากนี้ยังได้พูดคุยกันในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของสองเมืองที่มีความคล้ายกัน โดยจะมีการร่วมมือในด้านประเพณีวัฒนธรรมให้เหนียวแน่นอีกด้วยค่ะ